อีกเดือนเดียวก็จะถึงการแข่งรอบคัดเลือกแล้วนะทางนายเป็นไงบ้างดูการ์ตูนฟรี24่ชั่วโมงอีงนี้ขึ้นเกรดสามแล้วพอยก็เก็บมาเยอะแล้วรับรองขึ้นเกรด3 3ก่อนงานแข่งแน่ครับงั้นเหรอถ้างั้นนายก็ได้จะฟอร์มทีมได้แล้วละนะถึงจะเก็บพอยจนขึ้นเกรดสาได้แล้วแต่ถ้ายังไม่มีทีมก็ลงแข่งไม่ได้อยู่ดีหเออคือว่าคุณคามมุยอืมว่าไง ทีมเนี่ยหมายความว่าไงครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะผมที่ติดตามเว็บ animei.com ของเรานะฮะกร์ตูนเรื่องการไฟเวนการ์ดจีเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเล็กนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนติดกยรานายจะแข่งอย่างแรกเลยคือนายจะต้องมีทีมก่อนผมเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละครับก็ให้ยืมดีวีดีของทีมซีซาไปแล้วไงเล่าเพื่อสอนนายว่าทีมน่ะสำคัญขนาดไหนไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยทัวนาเมนต์ของแวนการ์ดน่ะแข่งกันเป็นทีมสามคนมาตั้งนานแล้วนะแต่แบบนี้มันพิลึกนะครับทัวนาเมนต์ที่จะหาไฟเตอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศ ทำไมถึงเป็นแข่งแบบทีมล่ะครับเพราะว่ามันพิลึกสุดๆเลยถ้าไม่ชอบใจก็ไปบอกสมาคมงแวนการ์ดเขานู่นแต่ว่าเขาคงไม่เปลี่ยนกติกาเพื่อนายคนเดียวหรอกนะพยายามหาเพื่อนร่วมทีมเข้าก็แล้วกันเออเธิที่20ชื่อที่ยังไม่ได้คิดว่าวา ป้องกันจบเธอแล้วเอาละถึงเธอของฉันแล้ว <c oughs> ทีนี้รูปฝีมือของฉันแล้วใช่มาครับเพราะงั้นฉันขอถ่ายอีกรอบนะนายจะมาร่วมทีมของฉันไหมอ๋อฉันรู้นะว่ามีทีมอื่นทวนนายอยู่อ่ะแน่อยู่แล้วกว็ฝีมือนายนั้นไม่ธรรมดาเลยถ้ามีนายอยู่ในทีมแล้วก็ระดับประเทศก็ไม่ใช่แค่ฝัน จอนมาสู้ด้วยกันนะเูหรือพมูยฉันยังไม่ถึงขัน้นน่ะอ๋อไม่ใช่นะครับคุณคอมากีนะเก่งมากและตอนสู้ผมว่าสนุกมากๆด้วยอะ่ะแต่ว่าชาัิถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาก็มาหาฉันนะฉันจะรอ ขนมปังครกเกออีกแล้วเนะมไม่ดีเลยเนอะอืมไม่ดีตอนนี้รู้สึกว่าชุดฉัดจะคับคับแล้วล่ะฉันก็เหมือนกันกินเยอะไปมันไม่ดีเลยเนะอะอยากให้ไปซื้อไม่ทันบ้างจังอ,อ๊น้ำหนักนะ่ะนอกจากจะขึ้นแล้วค่าขนมก็ลดเอาลดเอาเฮ้อมีแต่เรื่องให้คิดนะเนี่ยแต่ว่าโทโกฮะจังตัดสินใจแล้วว่าจะลงแข่งแวนกาดแล้วนี่นาะเรื่องคิดมากก็หายไปเรื่องหนึ่งแล้วมันก็ใช่อยู่หรอก แต่ฉันน่ายังหาทีมไม่ได้เลยเท่ากับเรื่องคิดมากอย่างเท่าเดิมคนที่ร้านก็มาชวนอยู่หลายคนนี่นาะพวกเรามาดื่มชาไป<ศ>คุยเรื่องทีมกันไปดีไหมครับนี่นี่ไปประษากษันที่สนุกดีไหมชวนเพื่อนมาเยอะๆแต่แยกไปคุยกันสองคนก็ได้นะแบบนั้นน่าคงไม่ได้เรื่องหรอกจริงด้วยพวกผู้หญิงก็มีเหมือนกันนี่นาะเออไอมีนะ่ะมันก็มีหรอก นี่เธอนะ่ะน้องสาวของคุณมารารู้ใช่ไหมชวนพี่ชายของเธอมาคุยเรื่องตั้งทีมกันนะนะนะเอ่อ,อ,อคุณมินังมาร่วมทีมกันนะได้สิแต่ต้องรอถึงปีหน้านะเออ,อปีนี้ยังไงก็ไม่ทันสินะอืมฉันเพิ่งจะเกรดหนึ่งเองเฮ้ยจะทำยังไงดีและเนี่ยดีละ่ะ อคือว่างะงาเฮ้ยเดี๋ยวสิฮะงงนั่นโครโนคงเขาพยายามจะทำอะไรอยู่ฟอร์มทีมครับฟอร์มทีมเหรอฮะเขากำลังหาคนมาเข้าทีมนะครับแต่ดูเหมือนจะกำลังไล่ลูกค้าเรามากกว่าหน่อยนี่นายนายชมาที่ใช้คลายแปลกๆกำลังหาสมาชิกอยู่เหรอ คือว่าสนใจมาร่วมทีมกับผมไหมครับจะจจฉันมีทีมอยู่แล้วขอโทษนะอออฮะคนครูที่โรงเรียนอนุบาล<ะ>บอกว่าให้ทำดีกับทุกๆคนเลยอ่ะพี่ชายมาพยายามได้กันนะครับอ,อยู่ทีมเดียวกับผม,ม <laughs> สวัสดีค่ะไ <laughs> งามาแล้วเหรอ โทษทีนะที่เรียกมากระทันหันน่ะไม่เป็นไรคะ่ะเอิว่าแต่ว่ามีธุระอะไรกับฉันเหรอช่วยรอเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวจะมีตามมาอีกคนนึงอะ่ะสวัสดีครับโอ้มาแล้วมาแล้วพี่บะไงคุณอันโจนี่หรือว่าพี่บะกก็ถูกคุณคามุยเรียกมาด้วย<ะ>ที่เหลือก็คือโครโนแล้วนะฮะเด็โครโนอ๋อว่าไงครับฉันจัดการลงทะเบียนให้พวกนายสามคนไปแล้วนะ อตอนนี้พวกนายอยู่ทีมเดียวกันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้วขอว่าไงครับทำไมต้องเป็นสองคนนี้ด้วยไม่มีทางเส้นละ่ะไม่ไหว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 ่ไหวไม่ไหว่ไหวไ่ไหว่ไหวไม่่ไหวไม่่ไหวไ่ไหวไไหวไม่ไห ถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่ควรจับพวกเรารวมทีมตามใจชอบนะคะแบบนี้มันไม่ถูกต้องยังไงฉันก็คัดคา้านฉันเองก็เล่นแวนการมาหลายปีฉันมองออกว่าทีมแบบไหนที่รุ่งหรือว่าเราร่วงและก็มองเห็นได้ชัดเลยว่าพวกนายจะไปได้ถึงจุดสูงสดุดฉันได้ยินมันอยู่นะความเป็น<า>หนึ่งเดียวของพวกนายสามคนนะ่ะเคมีของพวกนายมันเข้ากันมากมารวมทีมแล้วไปอารวาสในวงการแวนการกันเถินะ อชุดฟอรอมแบบเดียวกันเหรอมันทำให้รู้สึกอยากร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งขึ้นมาเลยสินนะก็คุณขโมยมบังคับให้พวกเราใส่ไม่ใช่เหรอครับใส่ชุดพละแบบนี้มันน่าอายจะตายไปอ่ะโดดงานที่ร้านมาแบบนี้จะดีเหรอครับอ้อวันนี้ฉันเลิกงานเร็วก่อนอื่นเลยฉันจะทดสอบทีมเวิร์คของพวกนายหน่อยอ๋อ เพื่อควยคว้าชัยชนะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมเวิร์กเพราะงั้นเราจะมาเริ่มกันที่ให้วิ่งสามคนสีขารอบสนามเป้เนอะไรเล่าอย่ามุดต่ยือเฉยๆสินี่รีบๆกอดคอได้แล้วคือเออคว้าก่อนแล้วค่อยก้าวซ้ายนะ ล้อมไปขวาแล้วซ้ายไปถทาอะไรของพวกนายเนี่ยฉันบอกว่าขวาก่อนแล้วค่อยซ้ายไงฉันก็ก้าวเท้าซ้ายลงไงหมายถึงขวาของฉันของนายมันต้องไปข้างซ้ายสิแลทำ้ต้องขาตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยเนี่ยฉันเองก็ก้าวขาซ้ายเหมือนกันนะเนี่ยพอแล้วต่อไปต่อตัวเพริมบิง คุณไดช่วยให้มันสูงเท่าๆกันหน่อยสิอย่างนี้มันอันตรายนะโอเธอเนี่ยตัวหนักกว่าที่เห็นอย่าเลยช่วงนี้กินมากใช่ไหมเนี่ยเงียบไปเลยไปฟังนะเดี๋ยวฉันจะถามคำถามแล้วให้ทั้งสามคนยกคำตอบพร้อมกันฉันจะเริ่มแล้วนะพูดถึงสัตว์ที่น่ารักแล้วนึกถึงอะไรแมวก็ตายนังหมา อาบ้านไสอะไรอร่อยที่ส,ดสุดแซลมอนเคาวเวียปลาโอปนเฮ้ยเวลาเป่ายิงฉุบชอบออกอะไรก่อนคานกันไกรกระดาษเฮ้ยนี่พวกนายให้มันเหมือนเหมือนกันหน่อยเด้ได้แล้วเฮ้ยทำอะไรเนี่ยถ้าตกไม่ได้พร้อมกันมันก็ไม่มีความหมายหรอกนะ ไอ้แบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับโถ่เอ้พวกนายนี่ไม่ได้เข้าขากันเลยสักนิดนะเนี่ยนะทีนี้จะเอาไงต่อมั่นใจเรื่องอะไรก็ลองว่ามาสิตลกสามคนไหมหรือว่าเล่นดนตรี3คนจะตั้งทีมตะกร้อฉันก็ไม่ว่าหรอกนะไม่เห็นจะเกี่ยวกับเวนการเลยอะถ้าเป็นการสู้ถ้าเป็นการสู้สแล้วผมมั่นใจครับ เป็นการสู้จะเป็นการสู้ละผมมั่นใจครับสู้เหรอนี่เป็นการฟอร์มทีมเพื่อลงแข่งนะครับถ้าจะลองสู้มันก็ไม่แปลกนี่นะฮึทางนั้นก็ทีนี้นนรามาแล้วอันไรเนี่ยพวกนายเองเหรอถ้าเจอพวกซินโตยังไงก็ชนะสายอยู่แล้วเลืองนั้นมันจะแน่เลย นี่คือกติกาพิเศษจะให้พวกนายเปลี่ยนไฟเตอร์สู้เธอละคนวนจนกว่าจะรู้ผลให้เปลี่ยนไฟเตอร์วนไปเธอละคนเหรอทำไมให้สู้แบบนี้ล่ะครับเหมือนจะเกี่ยวกับการแข่งทั่วประเทศเลยนี่นะนี่น่ะเป็นการสู้เพื่อทีมเวิร์ของพวกนายมั่นใจเรื่องสู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอเอ <S <S ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอีกฝ่ายก็ไม่ได้เก่งอะไรสักหน่อยอยังไงพวกเราก็ไม่มีทางแพ้หรอกหนะ้ะว่าแต่พวกนายอ่ะ ทำมาถึงได้ใส่ชุดพละล่ะตื่นอย่างนี้แทงใจดำดังชึกมันเป็นเทลนหรืรอไงอะชักจะน่าสนุกขึ้นมาแล้วสินะงั้นก็มาเริ่มกันเลยฝั่งที่เริ่มก่อนก็คือ Oracle ทิ้งแทงของ Trinity Dragon ส่วนที่เริ่มหลังก็คือ Gear Chronicle ของเอ่อพวกนายชื่อทีมอะไรอะฮะเอ๋ชื่อทีมไม่เล่าชื่อทีมของพวกนายอะอ๋อ ยังไม่ได้คิดชื่อเลยยังไม่ได้คิดชื่อเลยอย่างนั้นเหรอชื่อทีมเฮยชะมัดเดี๋ยวสิไม่ใช่แบบนั้นฝ่ายริ่มหลังทีมยังไม่ได้คิดชื่อเลยก็บอกว่าไม่ใช่ไงวันนี้เอาชื่อนี้ไปก่อนนะาฟีลก็คือมหาวิหารอันงดงามของยูเนเตดแซนทรีนี่ฉัจะอัดให้เละเลยคอยดูถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูแซ่แตแสแวนการ เอ้าเปลี่ยนตัว,หวให้แค่ต t a n d up เี่ยนะตนด์อัพได้สวยงามมากครับเป็นกรดิกาที่พิลึกชมัดเลยเอเองครับพิทักษ์สารเจ้าหลวงสนังงอีไรขยับไฮกิมาข้างหลังเอ้าเปลี่ยนตัวเอ๊ฉันยังไม่ได้ทําอะไรเลยนะไรได้สวยครับเอาตาคิบะแล้วตกลงฉันก็ไม่ได้ทําอะไรเหมือนกันจะบ,บ้าตายเล่นแบบนี้แล้วเวียนหัวชมัดไรเป็น stream beta g อน จากนั้นคอกเมสเซเกียรดากนอนไอเจ้าบ,บ้านนั่นจมตีเปลี่ยนตัวทำไมนายไม่ไร้เป็นเมสเซเกียดากอนเล่าฉันมีวิธีสู้ของฉันก็แล้วกันนะโถ่ไหยองค์ครักพิทักษ์สารเจ้าหลวงอาสุฮะไรจากนั้นขออเมโนมุราคุมะ ไหน <chromos ia. S 1> นี่เท่าไรเป็นเมเซอร์เกียร์ดราก้อนแล้วก็นะเปลี่ยนตัวเยกตีได้สุดยอดเลยเพราะนั้นนั่นแหละระดวนเจ้าเกรดหนึ่งที่พลังแค่เจ็ดพันสอยจนด่วงเลยเห็นมะฉันก็แค่เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่านั้นแหละคริมเบอร์เบรสดราก้อนไร้ต้องได้เป็นสโมเกดาก้อนสิ ก็มันรอไม่เจอแล้วจะทำยังไงเราต้องเจอสิของแบบนี้มันสั่งกันได้ที่ไหนครวัวเนาอย่ามายื่ตอนคนอื่นเขาสู้เซ่ฮะนเป็นการต่อสู้ที่คึกคักดีจังนะเทพสงคราพิชิสวรรค์สุสโนจอมตีสายวันกัาอ๋าาอฮาผู้สื่อสายกับทวยแทมคุโรอิคาสจิจอมตีป้องกัน เพิ่งจะสองเดเมจเองไม่เห็นจะต้องยอมเสียการ์ดเพื่อป้องกันเลยนั่นนะสิเสียดายของเปลี่ยนตัวอย่าใช้การ์ดบนมือเปลืองนักสี่ถ้าทางนานคงไม่รู้งั้นฉันจะอธิบายให้ฟังนะเขาเรียกว่าการเล่นตามกลยุทธ์นะพอเล่นไปเรื่อยๆจะมีทั้งสไตล์และลีเยนตอนนั้นการ์ดที่จะต้องใช้จะขึ้นมือมาเรื่อยๆเองอะรีบ่เปลี่ยนต,ตัวไฟเตอร์ได้แล้วจงน้ำทางสวนอาคต และชงเบิกทางสู่โลกไรโคลนสเจ็ดดราก,กันเจนเนเรชันโซนรีลิสถ้าใช้การ์ดใบเดียวแล้วป้องกันได้ก็ให้ป้องกันไปเลยตั้งแต่ต้นเกมนี่เป็นเทรนของสมัยนี้นะสไตล์การต่อสู้ของพวกนายไม่ได้ปรับไปตามยุคสมัยเลยหัดศึกษาให้มากกว่านี้หน่อยสิฮะโคลนอสคอมานดราก,กันเรจะปล่อยให้เจ้าพวกนั้นปิดเกม มันต้องจบในเทินของฉันนี่พอเฟกัดหน่อยทำอะไรของนายเนี่ยสักแต่โจมตีแบบนั้นจะไปได้เรื่องได้ยังไงกันหน่อยให้โอโลรุที่ได้ทิกเกอร์โจมตีเปลี่ยนตัวต้องจบในเทินของฉันนี่แต่ว่ามันไม่จบเนี่ยสิเงียบไปเลยนะ นี่ถ้าได้คริติเคอลทิกเกอร์อีกใบฉันก็ชนะไปแล้วแต่นายก็ไม่ได้นีย่ยะโทษทีตอนนี้โดนไป5้าเดเมจแล้วแถมบนมือก็เหลือการ์ดแค่ใบเดียวไม่ต้องห่วงครับจากนี้ไปคือของจริงอ๋อ,อเขาเคอเ<อ>จเนเรชั่นซอนรีลิสสันมงคลพุทธยาสู่สวรรค์กิเลน จบดีใส่์แ่นการ์ดเลยโอ้ริติกอร์ริกเกอร์เ้ยเปลี่ยนตัวนอกจากจะทำได้2ดาเมจแล้วยังเพิ่มการ์ดบนมือด้วยสกิลของกิเลนกับซูซาโนโออีกด้วยสุดยอดเลยเขาผลงานของคุณเซนเนตโตตังหากละครับถ้ <c oughs> างั้นเทินหน้าก็ขอแบบนี้อีกรอบกันแล้วกันนะเค okay. ได้เปิดให้ได้ทิกเกอร์สักใบสิเงียบไปเลยเช่ามาเอถอะเทิร์นต่อไปของฉันนี่จะเป็นไฟแนลเทิร์นโจมตีเว็บกาซะเว็บไรเดอร์ดราก้อนเฮ้ยเฟอร์เฟคการดเออเอ้ยเฮ้ยไฟแนลเทิร์นงั้นเหรออาเขาไม่หลับชิปบอลได้ ไม,ไม่จริง hey. ไม่เจอทริกเกอร์เลยแถมยังมีแต่กเกรดสามซะด้วยสออิบนมือไม่เหลืออะไรให้ใช้ป้องกันฉันแล้วไม่อยากเปลี่ยนตัวกับนายเลยผู้เสียงดังไปไปกเท่าน,นั้นแหลนะน่ะนี่มันคิวนายแล้วรี่ไปสู้ไปนายนั่นแหละแลสดงความรับผิดชอบนายเพราะนายปิดเกมไม่ได้ตั้งแต่เทิร์นก่อนเกมมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ก็แล้วทำไมเธอถึงไม่ป้องกันให้ดีๆเล่าอ๋อจะบอกว่าเป็นความผิดของฉันไงนเหรอแบบนี้มันไม่ตลกเลยนะนี่พวกนายให้มันน้อยๆหน่อยไฟเตอร์คนต่อไปอรีบมาเร็วเข้านี่ฉันจัดการเองก็ได้แย่จริงๆนี่มันทีมบ้าบออะไรกันเนี่ยเธอเองก็ดูออกใช่ไหมล่ะ<อ>การบรัฟของคุณคามุยเนะ่ะตอนนี้ชินโดโครโน่เพิ่งจะอยู่เกรดสองทีมนี้น่ะลงทะเบียนแข่งขันไม่ได้หรอกนั่นสิ แต่ว่าพริบตาที่คุณขามุยบอกให้พวกเราฟอร์มทีมกันน่ะฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเป็นอะไรที่ไม่มีในทีมอื่นๆที่เข้ามาชวนฉันเลยฉันถึงได้ตกลงไงฉันเองก็เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่เลยอ่ะไม่เอาอ่ะฉันไม่เอาทีมแบบนี้เด็ดขาดเห็นด้วยเลยลุยแล้วนะเจเนเรชั Zone. ่นซอนรีลิสถลายประตูสวราคตบานนั้นซะ สตรอยเจเนเรชันเทพดาฟ้ากำปนัดภาคีมิคาซุจิเนี่ยเฮงนั่นมันถ่ายแขงชัยชนะเฮงจงตื่นใจนิทราดาบแห่งเทพคู่บ้าคลั่ง ไม่ตายอสุนีบาตดาฟ้า,าผ่าแ่นเดนผู้ชนะทรินิตี้ดราก,ก เรียบร้อยปิดฉากได้งดงามมากเลยครับไม่เสียชื่อคุณซูนเนโตเพราพวกนายช่วยไว้ช่วงกลางเกมตั้งหากแล้วฉันก็แค่เข้ามาปิดฉากไม่ใช่พระเอกของแมชนี้หรอกเพราะพระเอกของทีมเราก็คือพวกเราสามคนคุณซูเนโตว,วันนี้เป็นชัยชนะของพวกเราทรินิตี้ดราก้อนทั้งสามเย้<น>ยอะไรเนี่ยเอาแต่ทีม <c oughs> ทีมอยู่ได้ <c oughs> ดไม่รอดฮะ ทีมนี้นะ่ะไม่รอดหรอกหมายความว่ายังไงครับคุณคามุยไหนว่าไปได้ถึงจุดสูงสุดไงแล้วคุณก็บอกว่าพวกเราจะได้ไปอรารวาสในวงการแวนการ์ดนี่ล่ะ,ะอย่ามาตลกฟืดหน่อยเลยจุดสูงสุดอะไรอรารวาสอะไรเคมีเข้ากันเหรอรวมกันเป็นหนึ่งเหรอบอกก่อนเลยว่าฉชนไม่ขำด้วยหรอกทั้งหมดนั้นคุณคามุยพูดเองไม่ใช่เหรอคะทำไมจูจ่ๆถึงได้มากรับทามแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยสู้เฉพาะในส่วนที่ตัวเองอยากจะสู้ ทั้งโอหังมั่นใจเกินไปไม่เคยนึกถึงคนอื่นๆในทีมไม่มีเศษเสียวของทีมเวิร์กเลยที่ฉันเห็นน่ะมันเป็นแค่ภาพลวงตาพวกนายนะ่ะไปไม่รอดหรอกหน,นั่นี่เฮ้ยแบบนี้มันเสียเวลาเปล่าพนายรีบกลับไปซับไปแล้วก็อย่าลืมแปลงฟันก่อนเข้านอนด้วยละ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ด,ด,ดอ่ะ ทีของพวกเราจะต้องไปแล้วกดตามใจแล้วกันนายนั่นแหละที่เอาแต่ใจเกินไปทุกทีเลยจ้าแม่ศูนย์กลางของจักรวาลเก็บไว้พูดกับตัวเองเถียงยะที่ทั้งคู่มีไม่พอก็คือความสุขขุมฟิวขาดกันง่ายไปไม่ดีหรอกไม่นะ แบบนี้มันผิดแผนไปหน่อยนะครับนั่นสิจะเป็นยังไงต่อเนาะฉันอะไม่ถูกชะตาเธอสักนิดฉันก็ไม่ชอบฉันก็ไม่ชอบไม่ชอบเลยสักนิดทั้งหมดน่เนี่ยแล้วแต่ทีไรเองละว่าจะพูดอะไรเล่าทีไรคนยุ่งๆไปตื้นๆกันหมดเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเราจะแพ้เจ้าพวกทรินิตี้ดราก้อนไม่หรอกสามคนนั่นไม่ธรรมดาเลยแน่นอนว่าท้าเราก็เล่นพลาดด้วยเหมือนกันและรับที่ทำให้เจ้าพวกนั้นแข็งแกร่งมันคืออะไรนะหรือว่าจะเป็นท่าแห่งชัยชนะอะไรนั่นอาจจะทําให้พลังเพิ่มขึ้นก็ได้นะพวกเราลองทําดูกันบ้างมาั้ยเออฉันไม่เอาด้วยดีกว่าฉันก็หอผ่านอะไรเนี่ยแล้วพวกนายไม่อยากแข็งแกร่งขึ้นหรือไงแต่เอาจริงๆงฉันก็ไม่อยากทาเหมือนกันน่ะ